เปิดไมค์เปิดไมค์นะ เร็วเปิดไมค์นะ
พี่มันก็เปิดอย่างนี้แล้วนี่ให้พี่เมื่อกี้เนี่ยให้บังเมื่อกี้เนี่ย
มันทึกหรือเปล่า
ก็เปิดอย่างนี้แล้วนี่
อ่ะ
เอาสวัสดีครับวันนี้ครับเรามา ตอนนี้ตัวที่สองนะครับท่านผู้ชมครับ
เอา
เราจะได้เห็นภาพจริงเสียงจริงนะครับตัวนี้ปลา
ตัวที่หนึ่งอะไม่ได้นะตัวที่หนึ่งไม่ได้วิดีโอไม่ได้
นี่มันทึกเลยใช่ป่ะ
ไม่ต้องมาดึกเลยแล้วก็มันจะเก็บจะเก็บของมันเองอะนอกจากเราจะไปกดปุ่ม
ตอนนี้ตัวที่สองนะครับจากยาวยอดยาวนะครับ มือโปรจากกำพวนนะครับ ตอนนี้ครับงัดขึ้นมาแล้วนะครับ มาเรื่อยๆตัวนี้น่าจะโตกับตัวโตกับตัวเมื่อกี้ ตอนนี้ไตอนันต์ครับไตอนันต์ก็กำลังลุ้นอยู่น่าดูนะครับ เฮ้ยนี่เดี๋ยวท่ายกว่านี้
นั่งเฉย
งัด พูดไม่ออก
โอ้ยทำไมเอาตากแดดอะทำไมไม่เก็บให้มันด้วย
เอาเดี๋ยวใส่ลังโอ้ตัวที่สองแล้วครับเริ่มแล้วครับตอนนี้แล้วลอกลั่นดังเปี้ยแล้วครับขนาดบ้านเด็กเบอร์ 5,000
บาง ตัวหัวเรือมันจะไปร้อน
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไว้ถ่ายกูตัวเดี๋ยวไว้ถ่ายกูไว้
เก็บก่อนใช่ไหม
เอางัดขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับตอนนี้
เก็บคันนี้ก่อนใช่ไหม
งัดมาเลยครับลุ้นกันน่าดูเลยครับเกมนี้เกมสนุกนะครับเกมล่าปลามองโดยเฉพาะนะครับโฉมงาม ที่ผู้คนที่ว่าจับตามองดูที่สุดเลยครับ ที่หัวหน้าเกาะระของเรา วันนี้อากาศดีนะครับว่ามองมาด้านข้างกันตอนนี้ปกติมันจะเย็นกว่านี้แต่วันนี้อากาศดีครับฝนก็ไม่ตกอากาศก็พอครึ้มๆถ้าเป็นภาษาใต้ก็หวันมุ้งลิ้งแหละครับ เอาขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับปลาโฉมงามนะครับนี่ก็ตอนนี้เล่นหน้ารอกเล่นเบ็ดอย่างดีนะครับเล่นแรงมากเลยครับ ท่านผู้ชมครับอดใจรออีกสักนิดนะครับตอนนี้ครับมือกล้องของเราก็ตอนนี้ก็น้ำเหือไหลถึงไข่เลยครับ โอ้ยมือผ้าก็เย็นดีนะครับ เอางัดเข้ามางัดเข้ามาเลยครับ ได้เป็นโฉมงามอีกนะครับท่านพ่อแม่พี่น้องครับ จะได้รู้จะได้เห็นกันเลยครับ ของดีๆครับนานๆมีครั้งนะครับ เฉพาะฤดูของการตกปลาทั้งนั้นแหละครับ แขกผู้สนใจนะครับสนใจติดต่อบางอนันต์ไข่ยาวได้นะครับจะมีทีมงานนะครับ
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
อยู่ที่คุระบุรีนะครับ
ไอ้คนหนึ่งก็นั่งเฉยไอ้คนหนึ่งก็
แล้วก็ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะได้เห็นแล้วครับว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไหมยัง เดี๋ยวว่า
ตกคราวนี้คือว่าไม่ผิดหวังนะครับตัวนี้ประมาณ20 กิโลได้นะครับดูคันเบ็ดแล้วครับท่านผู้ชมครับงออย่างดีเลยครับดูนะคันเบ็ดกับคันมือคนนะครับงออย่างนี้นะครับ อันนี้ยาวก็ช่วยดึง บอกว่าน้ำเหือไหลถึงรูวานแล้วตอนนี้ผู้ชมว่าพร้อมอากาศร้อนนะครับ
พี่มี่รู้กลับไปตอนเย็นจะทำงานได้หรือเปล่านั่งเมา
นะครับคัดมาเรื่อยๆนะครับ
นั่งเมามาหลายเมาซะเหลือเกินวันนี้
ถ้าแขกผู้ใดที่ว่าชอบเกมท้าทายชอบเกมดุเดือดนะครับต้องมาติดต่อบางอนันต์ไข่ยาวได้นะครับแต่เราวันนี้พาแล้วไม่ผิดหวังนะครับ ครับว่าคำว่ามีพลาดไม่มีนะครับมีแต่คำว่าโอเคหรือว่าชิมิชิมินะครับ พูดไปเรื่อย
ดูลำอื่นก็มองพวกเราละขำพวกเรา
ไม่ใช่
เอาแล้วครับตอนนี้เริ่มมาเลยครับปลาเริ่มมาเริ่มมาเลยครับ
หรือว่าจิมมี่ชิมมี่
ดูพวกเรา
ได้ล่ะ
นะ
เรามาร่างไว้ได้เราก็
ดูพวกเขาขำพวกเรานี่
เอาแล้วครับเริ่มนะครับตอนนี้ยาวยอดยางนะครับตอนนี้งัดขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ
พวกเขาขำพวกเรานี่
มันจะปลาอะไรก็ต้องลุ้นดูนะครับ
ยาวยอดจัง
เริ่มใหญ่เริ่มใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับว่าจะเป็นคันเบ็ดนะครับตอนนี้นะครับดูที่มือไต่บางอนันต์ไข่ยาวดูเลยครับตอนนี้ดึงเอาดึงเอาเลยครับนี่
เป็นรู้เป็นเรือวิ่งผ่านตอนนั้นเขาก็ขำพวกเรา
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับพี่น้องครับดูให้ดีนะครับเริ่มเลยครับ
ดู เขาป่อนหน้าป่อนตาออกมาพี่
ถ้าตอนตัวกันเนี่ย
เอามือกล้องนะครับมือกล้องขยับไปอีกนิดนะครับมือกล้องครับจับให้ดีนะครับ จับอย่าให้หลุดนะมือกล้อง โหขึ้นขาวมาเลยแล้วครับ มือกล้องเห็นหรือยังครับถ่ายดูในน้ำด้วยนะครับมือกล้องให้ดีนะครับโอ้โหตัวใหญ่นะครับ
ยังไม่เห็นเลย
ท่านพ่อแม่พี่น้องครับจับให้ดีนะครับนี่
ตัวใหญ่ยังไม่ขึ้นมาเลย
จากยาวยอดยางนะครับท่านพ่อแม่พี่น้องครับไม่ผิดหวังนะครับ
เบาเบาเบา
เราเห็นแล้วอ๋อตัวเดียวกัน
โอ้โหขึ้นมาอีกแล้วนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ไหลบางอนันต์จับแล้วครับบางอนันต์ไข่ยาวจับไอ้ดีนะบางอนันต์โอ้โหโผล่แล้วนะครับจับยกแล้วครับโอ้โห ตัวที่สองนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ได้นิดเดียวเองเนี่ย
เห็นไหมครับจากทีมงาน
เท่ากันเท่ากัน
บางอนันต์ไข่ยาวนะครับคุระบุรีครับ โอ้โหจับ
จับไปด้วยพี่มี่
พี่จับไม่เป็นกลัวมันหลุด
ทีนี้ทัดชัดแน่เอ้า
นี่
โชว์โชว์เออโชว์โชว์เออเออ
เห็นไหมครับทีมงานบางอนันต์ไข่ยาวครับไม่ผิดหวังครับถ้าจะมาตกปลาครับพวกเราครับไม่ผิดหวังนะครับมีทั้งยาวมี
เออ
โอ้
ทั้งขั้นเทพหรือฉายาก็บางน้ำก็ได้ครับ พูดไม่เก่งแต่ว่าเสียงนิดหน่อย
ถามคนตกไม่ได้ตก
เดี๋ยว
นะครับตัวโตๆเลยครับ
บางไงคนตกด้วยบาง
เอาได้ได้เลย
เรื่องจริงนะครับมีที่นี่ทีเดียวที่ก่อร้านนะครับ
อ่ะ
ถ้าใครชอบเกมท้าทายมาที่นี่ได้เลยนะครับปลาโฉมงามครับสดๆร้อนๆสวย
เอาบันทึกเลยเอาเดี๋ยว
สุดยอดไอ้เบิร์ดจะมือที่ร้านจ้ะ
พี่ก็กดข้างๆนี่
เอากดบันทึกก่อนนะ
ร้อยยิ่งจัด
เดี๋ยวมันจะหายภาพอยู่อ่ะ
อะไรพี่เพิ่งได้วิดีโอหน่อยเดียวเองนะ